ท่านผู้ชม มาคุยกันในเรื่องของข่าวอัปเดตทางการเมืองล่าสุดในเรื่องของรัฐสภานะคะครม.แพทองธาร2นะคะ ก็ทราบว่า อย่างไม่เป็นทางการนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอเพียงนำขึ้นทูลเกล้านะคะ ส่วนจะเป็นใครมีที่มาที่ไปยังไงก็ติดตาม แต่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเพิ่งผันตัวไปเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านหมาดๆนั่นก็คือพรรคภูมิใจไทย นะเตรียมเดินหน้าเพื่อที่จะกำจัดนะคะครม.แพทองธาร2นี้ไม่ให้เกิดขึ้นหรือมีอายุน้อยที่สุดนะคะ งานนี้หวังผลยังไงเรามาติดตามข่าวกันค่ะ รายละเอียดก็คือวันที่ 24 มิถุนายนนะคะโฆษกพรรคภูมิใจไทย นางสาวบุญญธิดาสมชัยนะคะหรือว่าสสแนนสสอุบลราชธานีนะคะได้ออกมาแถลงว่า วันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยค่ะ พรรคภูมิใจไทยสมาชิกทั้งผู้บริหารพรรคนะคะกรรมการบริหารพรรคได้ประชุมกัน แล้วก็เห็นควรว่าจะยื่นเรื่อง ไม่ไว้วางใจนะคะ โดย มาตราที่จะใช้ยื่นไม่ไว้วางใจนี่ จะไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 อันนี้คือแถลงการของพรรคภูมิใจไทยนะคะ แล้วก็ประกาศ เชิญชวนพรรคพลังประชาชนพรรคพลังประชารัฐพรรคเป็นธรรมพรรคไทยสร้างไทย ที่เป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมลงนาม เพื่อให้มีเสียงเพียงพอที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ได้ คือที่มามันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เนี่ย การที่สสจะ พรรคฝ่ายค้านนี่จะยื่น ไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้นะคะ จะต้องมีเสียง1 ใน 5 ของจำนวนสสในสภา ตอนนี้สสในสภาทั้งหมดมี 495 คน เพราะฉะนั้น 1 ใน 5 นี้ก็คือ 99 สสหรือ 99 รายชื่อที่จะต้องรวบรวมมาเพื่อแสดงต่อประธานสภาว่ามีสมาชิก จำนวน 99 คนในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีความประสงค์ที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ อันนี้คือสาระนะคะ ทีนี้เรามาดูเสียงของพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยนี่มีเสียงอยู่ 69 เสียง ไม่พอแน่นอน เขาถึงได้เชิญชวนฝ่ายค้านมาร่วม ทีนี้เรามาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของฝ่ายค้าน พรรค ไทยสร้างไทย เท่าที่ทราบมานี่ ทุกเสียงนี่ ไปร่วมสนับสนุนหนุนให้รัฐบาลครม.อิง2เนี่ยเดินหน้าต่อในการบริหารประเทศนะคะพูดง่ายๆว่าเสียงที่มีทั้งหมดเลยนะคะเดิมว่ายังเหลืออยู่เสียงหนึ่งแต่ท้ายที่สุดนี่รวมมาแล้วว่าคือทั้งหมดเนี่ยหนุนให้ครม.อิง2เนี่ยไปต่อ ต่อมาพรรคเป็นธรรมซึ่งมีอยู่1เสียงนะคะ1เสียงไปรวมกับพรรค ภูมิใจไทยก็จะเป็นอยู่70เสียงณตอนนี้ มารวมกับพรรคพลังประชารัฐหรือก็อาจจะไป รวบรวมมาได้ยังไงก็ตามสมมุตินะคะ พรรคพลังประชารัฐนี่มีทั้งหมด19เสียงสมมุติว่าเอามาได้ทั้งหมด ขออภัยเสียงดังค่ะ ฉันมาอัดคลิปข้างนอกเพราะว่าอยากได้บรรยากาศโล่งๆหน่อย พลังประชารัฐรวมเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็น79เสียงนะไอ้89เสียงนะคะ เท่าไหร่นะ69มารวมกับพลังประชารัฐอีก กับพรรคเป็นธรรมหนึ่งนะมันก็จะเป็น89เสียง บวกเลขจะผิดแล้วสักเพี้ยนนะคะเพราะว่า20รวม69ก็เป็น89นะคะ นั่นคือขาดอยู่10เสียง ถึงจะถึง99คน ทีนี้ก็มาดูนะคะว่าพรรคพลังประชาชนจะร่วมลงนามด้วยไหม ก็มาวิเคราะห์กัน อาจจะ ร่วมลงนามหรือไม่ร่วมลงนามก็ได้ไม่มีใครอย่างรู้นะคะก็ต้องรอดูมติพรรคพลังพรรคประชาชนจะแถลงเป็นทางการ เหตุที่คิดว่าทำไมพรรคประชาชนนี่จะร่วมลงนามหรือไม่ลงนามนี่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการ อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย มันทำได้ปีละ1ครั้ง มันน่าจะเป็นในเรื่องของจังหวะเวลา ว่า เกมการเมืองของพรรค ประชาชนเนี่ยวางไว้ยังไงนะแต่งานนี้เกมของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมองออกเลยค่ะ พรรคภูมิใจไทยยังมีความหวังที่จะจัดตั้งรัฐบาล การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้มันจะเป็นการปิดช่องทางคือในระหว่างที่ยื่นแล้วก็ไปจนกระทั่งถึงโหวตเสียงนะคะ นายกจะไม่สามารถยุบสภาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะวันต่อไปเนี่ยดิฉันจะมาลงคลิป ผ่าแล้วก็วิเคราะห์ว่า เพราะอะไรทำไมนะคะพรรคภูมิใจไทยจึงใช้วิธีการเล่น การเมืองแบบนี้ยังมีความคาดหวังอะไรอยู่และยังเดินเกมการเมืองอย่างไรอยู่ แล้วก็คาดหวังว่าจะล่ม นายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ และถ้าหากว่าล้มนายกรัฐมนตรีได้ พรรคเพื่อไทยเชื่อแน่ค่ะว่า โดยประสบการณ์โดยบุคลากรในพรรคเนี่ย ก็มีไม่ด้อยกว่า แล้วก็จะมีประสบการณ์มากกว่าพรรคภูมิใจไทย มาคอยฟังดูการวิเคราะห์ทัศนคติมุมมองในคลิปต่อไปนะคะ ดิฉันจะทำแยกไปอีกคลิปหนึ่งในการวิเคราะห์ประเด็นนี้ เดี๋ยวยังไงก่อนที่จะจากลากันในช่วงทักทายหรือ ส่งข่าวในเรื่องของทำไมพรรคภูมิใจไทย เขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทำได้ไหม เพราะเพิ่งแยกจากกันออกมาร่วมรัฐบาลกันอยู่หยกๆนะคะจากกันมาไม่กี่วันก็เตรียมยื่นละนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ตกข่าวสารนะคะ ก่อนจากกันนะคะฝากเชิญชวนฟังนะคะ เสียงจากพี่ใหญ่ผู้อาวุโสนะคะ คุณอดิศรเพียงเกษนะคะเขียนบทกลอนถึงคุณอนุทินนะคะคุณอนุทินก็ชื่อเล่นว่าหนู คุณอดิศรเพียงเกษก็เลยแต่งบทกลอนว่าใจเย็นๆน้องหนู ฝากไปถึงคุณหนูอนุทิน จบบทกลอนนี้แล้วเราค่อยพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวจากโซเชียล บอกว่าพรรคภูมิใจไทย พรรคฝ่ายค้านน้องใหม่ ของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ครับ จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ฟังแล้วก็ เฉยๆนะครับเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะเพิ่งจากกัน ไม่ทันข้ามคืน จากมิตรกลายเป็นศัตรูไปแล้วหรือ อย่าลืมนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุล เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมกับ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร รัฐบาลชุดนี้ครับ มาร่วมเวลา2 ปี พอออกไปเป็นฝ่ายค้าน ยังไม่ข้ามคืน <laughs> ดูเจตนาอย่างอื่นไม่ได้ครับ มันไม่ใช่การทำงานของฝ่ายค้านละมั้งครับ จะแค้นอะไรกันนักกันหนา การเป็นนักการเมืองไม่เป็นฝ่ายค้านก็ฝ่ายรัฐบาล เมื่อทำงานไม่ตรงกัน ไม่สามารถไปด้วยกันได้ก็แยกกันไปทำงานแค่นั้นเองครับ ไม่ใช่ฉวยโอกาส มาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผมดูว่า ไม่ใช่ศึกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับถ้ารวดเร็วถึงขนาดนี้ จะกลายเป็นศึก ทำใจไม่ได้ มากกว่า ฝากเรื่องนี้ไปหาคุณอนุทิน ชาญวีรกุล น้องรักนะครับยังรักกันอยู่ ทำหน้าที่กันไป การทำงานของนายกรัฐมนตรี ไม่ได้สร้างความเสียหายให้แก่ชาติบ้านเมือง ญัตติดังกล่าว จะเป็นได้ก็เพียงญัตติ ขอเปิดญัตติ ด่วนโดยวาจาเท่านั้นเองครับ อย่างมากความเร่งด่วนของญัตติความสำคัญของญัตติดังกล่าวเป็นได้ก็เพียง ญัตติด่วนโดยวาจา ซึ่งพรรคการเมืองต่างๆสามารถที่จะนำเรื่อง ที่มีความสำคัญในเหตุการณ์บ้านเมืองมาพูดจาในสภาได้ เป็นได้แค่นั้นครับ จริงๆนะครับ แหมทำใจหน่อย <laughs> แหมของหลุดมือไปแล้วร้องไห้โฮแบบเด็กๆเนี่ยคงจะไม่ได้ครับ ไม่ใช่วุฒิภาวะของการเป็นพรรคการเมืองและนักการเมือง ฝากกลอนไปหานะครับด้วยความเคารพรักกันเหมือนเดิมนะครับ เปิดศึกทำใจไม่ได้ เป็นฝ่ายค้านได้ไง ใจผวา แค้นเคืองเรื่องใด เจตนา นี่เพิ่งจากกันมา เพียงข้ามคืน เป็นอื่นไปซะแล้ว <laughs> อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัว มาปนกับเรื่องส่วนรวม นายกรัฐมนตรีทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง มาโดยถูกต้องตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ให้กำลังใจนะครับแต่ว่าการทำหน้าที่ฝ่ายค้านซึ่งไม่เคยทำมาเลยเนี่ยเพิ่งไปทำหยกๆเป็นน้องใหม่เนี่ยต้องไปหาเสียงเพิ่ม ให้มันครบตามรัฐธรรมนูญ1 ใน 5ก่อนนะครับ ใจเย็นๆน้องหนู <laughs> ใจเย็นๆครับขอบคุณครับ